สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้พามาดูวิธีกำจัดแมลงเนาะอย่าเรียกกำจัดเลยเรียกไล่เขาดีกว่าเนาะช่วงนี้แมลงเริ่มลงแล้วเริ่มกินใบเนาะเดี๋ยวพาเดินดูต้นด้วยแล้วก็มีเคล็ดลับวิธีไล่แมลงมาฝากกันแต่ไม่ได้ฆ่าเขานะเราทำเกษตรอินทรีย์เนาะเราแค่ไล่ๆเขาไปเขากลับมาใหม่แล้วเราก็ไล่ไปใหม่ ก็เดี๋ยวพอสภาพเขาเรียกว่าไงอะ สภาพภูมิ สภาพอะไรวะสภาพแวดล้อม <laughs> ลืมติดอยู่ที่ปากเนาะสภาพแวดล้อมกลับเข้าสู่ภาวะที่เขาสมดุลกันแล้วมีตัวห้ามตัวเบียนเดี๋ยวทีเนี้ยฝรั่งเราก็จะจัดการง่ายขึ้นเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีกำจัดแมลง ไม่ใช่สิวิธีไล่แมลงแบบสูตรพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์กันครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร เดี๋ยวตามมาดูวิธีกันเนาะ บายนี่แมลงเริ่มกวนมีใบๆตรงนี้ยังไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวไปดูตรงที่เยอะๆแล้วก็หญ้าก็เยอะด้วย <laughs> ไม่มีเวลาถอนแต่แมลงกวนแล้วเดี๋ยวต้อมพาไปดู ที่ต้นที่แมลงเริ่มกวนเนาะเนี่ย อันนี้ก็เริ่มมากินแล้ว นี่สูตรเด็ดเคล็ดลับ แนปทาลีนเรียกให้เท่ๆนะพี่มอนบอกมา มันคือลูกเหม็นนั่นเองจริงๆไอ้ลูกเหม็นเนี่ยสามารถใช้กลิ่นขับไล่แมลงได้เนาะแต่ก็อย่าใช้ซ้ำนะ ให้สลับใช้ลูกเหม็นพิมเสนการบูนอะไรพวกนี้ใช้ได้เหมือนกันต้อมเคยทำที่นครสวรรค์เนาะเดี๋ยวแปลงเนี้ยที่นครสวรรค์นะต้อมลืมถ่ายคือไม่ใช่ลืมถ่ายตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ก็เลยไม่ได้มาทำให้ดูกันเดี๋ยววันนี้ทำให้ดูแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บผลกันอีกทีเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำขวดไล่แมลงจากแนปทาลีนหรือลูกเหม็นกันเลยครับผม วิธีทำนะครับอุปกรณ์ก็ นี่ลูกเหม็นจริงๆแล้วลูกเหม็นเนี่ยสามารถใช้สลับกับพิมเสนก็ได้ถ้ามันเริ่มดื้อเนาะเราเปลี่ยนเอาเป็นพิมเสนบ้างก็ได้แล้วก็เจาะรูเล็กๆให้ทั่วขวด เจาะเยอะไปก็ระเหยไวเนาะเราอยากให้กลิ่นอยู่นานๆก็จำนวนรูก็ไม่ได้ฟิกนะครับว่าต้องกี่รูอะไรเงี้ย ก็เจาะเยอะก็ ตัวลูกเหม็นเนี่ยมันก็หมดไวระเหิดไว แล้วก็จริงๆแล้วควรใช้ขวดที่มันแพงพางแสงหน่อยแพงสั่ง <laughs> เพี้ยนไปแล้วผมอะ เนี่ยนะใช้ขวดขุ่นๆหน่อยก็จะดี แต่จริงๆขุ่นมากเราก็ไม่รู้ว่าหมดไม่หมดนะอันนี้ก็ได้ จริงๆแล้วอ่ะแนะนำให้ไปห้อยตอนกลางคืน เพราะว่าไอ้แมลงพวกนี้หากินกลางคืน เนี่ยแค่นี้พอแล้ว แต่ถ้า ขี้เกียจเก็บอะห้อยไปแล้วก็แล้วกัน
ไม่เก็บหรอกขี้เกียจ
ถ้าใครอยากประหยัดหน่อยก็เนาะ ก็ปริมาณการใส่ก็ไม่ได้ตายตัวนะเนี่ยต้องก็ซื้อมาจากร้าน20 บาทนี่แหละไม่ได้แบบว่าต้อง5 เม็ด 10 เม็ดปริมาณเท่านี้อะไรเงี้ยเห็นก็ จัดได้ ไม่จัดว่าเป็นสารเคมีอันตรายเนาะเพราะเราเอากลิ่นเขาเฉยๆ ร่วง
ลูกเหม็นหรือเนฟทาลีนก็ เป็นส่วนหนึ่งของน้ำมันเบนซินเป็นองค์ประกอบหนึ่งของสารตั้งต้นทำน้ำมันเบนซิน
โอ้อันนี้ไม่รู้จักเลยเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อ๋อมันคือเนฟทาลีน
แนฟทาลีน มีเขียนไหม เพร์ลบอล อันนี้มันเขียนเพร์ลบอล แนฟทาลีนจริงๆนี่อันนี้ผมไม่มีความรู้เลยแต่ผมรู้แค่ว่ามันไล่แมลงได้ คือมันเป็น เหมือนของเหลือจากปิโตรปะ
อืม
เหมือนพวก white oil อะไรพวกเนี้ยที่ไว้กำจัด พวกเพลี้ยพวกแมลงในสวนฝรั่งเนี่ยเนาะ เราก็ใส่ไว้มีเยอะเราก็ใส่ไว้เยอะแต่พวกเนี้ยพอเขาระเหิดนะไม่ใช่ระเหยใช่ไหม
ใช่
เขาก็จะค่อยๆ จากของแข็งกลายเป็นไอเลยเนาะ เราก็ลองไว้มานี้ แล้วเราก็จะไปวางที่แปลงฝรั่งหรือจะห้อยก็ได้นะ แค่นี้พอ เมื่อกี้เราก็ไปดูวิธีทำมาแล้วเนาะเนี่ยต้นเนี้ย กำลังโดนเล่นเลย ไอ้ที่เนี่ยไม่ใช่แมลงเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่แมงค่อมไม่ใช่แมลงกุจีแมลงกินูนด้วย มันเรียกไม่ถูกอ่ะมันเป็นแมลงตัวเล็กๆเนี่ยแล้วมันมากินใบเนี่ย โหเนี่ยหนอนเริ่มเข้าโจมตีแล้วมอนนี่ไงแมงค่อม ไอเนี่ยแหละตัวดีเลยเนี่ย เนี่ยนะไปไหนแล้ว เนี่ยโหกินเสด็จเสเดวเลยนึกว่าไม่มีเว้ย มีเนี่ย
แต่แข็ง
เนี่ย
อ๋อแต่ก็ตระกูลนี้แหละไอ้ตัวนั้นนะ
ตระกูลเดียวกันอ่ะซ่าใช่ไหมมึงซ่าใช่ไหมเดี๋ยวเจอลูกเหม็น
มันจะมา
เนี่ย
บอกว่าแบบฝนตกเยอะๆแดดปิดอะมันเดี๋ยวแป๊บเดียวมา
เนี่ยโอ้โหเริ่มพาลูกพาหลานมาเด็ดมั่งเลย เนี่ยพอมันผสมกันเสร็จแล้วมันก็มาไข่อยู่ที่แปลงเนาะอุ้ยหนอนตกใจ <laughs> จริงๆหุ่นนี่ไม่น่ากลัวหนอนเลยครับ เด็ดแม่งเลยนี่มันกินละ อ่ะเราก็จะมาตั้งไว้หนึ่งขวดตั้งไว้ก็ได้หรือใครจะผูกก็ได้เนาะต้องขี้เกียจผูกละอย่างนี้เลย เนี่ยแหละแค่นี้แหละก็วางห่างๆให้ทั่วแปลงเนาะต้นไหนอีก ไป ก็ลูกเหม็นเนาะเดี๋ยวพอลูกเหม็นหมดเนี่ย จากที่ขวดเราเจาะไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆระเหยหมดไป พอลูกเหม็น ระเหยหมด เราก็จะเปลี่ยนเป็นกระบูน เมนทอน อะไรกันพิมเสนมีอะไรที่มีกลิ่นอ่ะ เนี่ยไว้อย่างนี้เลย นี่ ตรงนี้ก็กิน นะ เราก็ไว้ห่างๆเนาะให้กลิ่นเขาคุ้งทั่วแปลงเงี้ย ส่วนมากแตงโมกับ หงเป่าสือเนี่ยไม่ค่อยกินต้องมาเพราะว่าใบมันแข็งด้วยแตงโมเนี่ยดูใบแก่แตงโม แข็งเป๊กเลย มันเลยไม่ค่อยกิน หงเป่าสือก็เหมือนกันแต่หงเป่าสือก็ยังมีโดนเล็มยอดนี่อันนี้เหมือนกันเนี่ย เริ่มแบ่งนะไปหนึ่งขวด โอเคเดี๋ยวไปเอาก่อนเริ่มกินแล้วเนาะ เราก็ต้องจัดการเอาไปหนึ่งขวด เราก็เว้นห่างๆได้เนาะเดี๋ยวกลิ่นเขาก็ไปทั่วเอง ดูฟอยแดงดิ ฟอยแดงกับหงพี่หงก็น่าจะโดนเล่นมาเหมือนกัน เนี่ยลืมเลย เอาไว้ระหว่างกลางแล้วกันนะตรงนี้ขวดหนึ่ง แล้วก็ นี่ก็โดนเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม มาลืมเลยฮะไว้นี่คนหนึ่ง เราก็ไว้ห่างๆเนาะ ก็ลองดูนะต้องแนะนำพี่ไปหลายๆท่านแล้วนะที่เจอปัญหาแมลงปีกแข็งพวกเนี้ย กินใบฝรั่งเราเนี่ย เดี๋ยวต้องพามาดูผลเนาะรอบหน้ายอดอ่อนน่าจะแตกอีกเยอะเลย อันนี้อะไรอะ กิมจูแดงเบอร์4ติดแล้วว่า ไว้แม่งเลย เนี่ยเนาะเราก็ ไว้ให้ทั่วแปลง ห่างๆกันหน่อยได้ไม่เป็นไรครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะต้อม consult ไปหลายคนแล้วนะที่เจอแมลงปีกแข็งพวกเนี้ยอันนี้มันชิดกันไป เดี๋ยวเราเอาไปไว้ทางโน้น หงจ้วนก็โดนเหมือนกัน จริงๆใบฝรั่งเขา โจรกินบ้างเดี๋ยวมันก็แตกนะ นี่อะไร หงเป่าสือ โอ้ได้พุ่มเลย เดี๋ยวคลิปหน้าพามาดูวิธีตัดแต่งทรงพุ่มเนาะอันนี้เริ่มตัดแต่งได้แล้ว นี่2 เดือน2 เดือนหน่อยๆ2 เดือนกว่าๆก็เริ่มเป็นพุ่มแล้วอันนี้เดี๋ยวเราไว้ตรง หงจ้วนสือแล้วกัน หงจ้วนนี่โดนเหมือนกันเห็นไหม ซัดใบเริ่มเลย โอเคเนาะก็ ใครกำลังประสบปัญหา เจอแมลงปีกแข็งพวกนี้โจมตีกินใบเนี่ย เห็นไหม ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันผมยังเล่นยอดเฮี้ยนแหละ มาดูดิ จริงๆถ้าห้อยได้ก็ยิ่งดีนะเนี่ยเห็นไหม มันมาไข่ไว้ด้วย มาไข่ไว้ยอดเนี่ยไม่งามเลย เดี๋ยวเราต้องเริ่มตัดแต่งแล้วเพราะว่าโคนต้นเริ่มรกแล้วแล้วก็ ก่อนหน้านี้ฟ้าปิดไปตั้งหลายวันฝนตกลืมเลยเนาะ ก็เพิ่งมีเวลามาสังคายนาแปลงเลย ข้างล่างยังถอน ข้างหลังนู้นยังถอนหญ้าไม่ถึงเลย โอเคเดี๋ยวต้อมสรุปให้ฟังเนาะผมก็สำหรับใครกำลังมีปัญหา แมลงปีกแข็งโจมตีแปลงของเราก็ลองเอาเจ้านี่ไปใช้นะลูกเหม็นหรือเนฟทาลีนนะเนาะเขาจะส่งกลิ่น ไล่แมลงพวกนี้ทางที่ดีก็ห้อยไว้หน่อยนะอย่าขี้เกียจแบบต้อมนะ ต้อมไม่มีเวลาต้องเลยโยนไว้เลยจริงๆเอาปักไม้หน่อยหรือห้อยที่ไม้ค้ำก็ได้แต่ตอนนี้เย็นแล้ว แมลงมันเริ่มกวนเยอะก็เลยต้องเอามาทำก่อนเนาะเขาก็จะส่งกลิ่นผ่ารูเล็กๆเนี่ยช่วยไล่แมลงในแปลงเราได้พอหมดชุดนี้พอหมดลูกเหม็นหรือแนฟทาลีนนี่ไปแล้วให้เปลี่ยนเป็นการบูนหรือพิมเสนก็ได้วนกันไป เดี๋ยวเขาก็หายไปเองพอแมลงตัวดีเริ่มกลับเข้ามาอะไรพวกนี้ระบบนิเวศก็เขาก็จะกลับมาคืนสมดุลแล้วเนาะมันก็มีกินบ้างแต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ตอนนี้มันเยอะเกินไปแล้วเราก็เลยต้องมา ไล่เขาหน่อยนะอันนี้เราไม่ได้ฆ่าเขานะเราแค่ไล่เขาก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนเนาะเพราะว่าลูกเหม็นเนี่ยเราก็ใช้กันอยู่แล้วตามห้องน้ำตามอะไรพวกนี้ ก็ใช้ได้เนาะลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะต้อมบอกพี่ๆที่โดนปัญหาเรื่องไอ้แมลงปีกแข็งเนี่ยกินไปหลายท่านแล้วก็เอาไปใช้ก็ได้ผล จริงๆเราต้อมใช้ที่นครสวรรค์ก่อนจะทำช่อง YouTube อีก ก็เลยวันนี้มาแปลงใหม่ที่สุพรรณบุรีเจอปัญหาเดิมก็เนี่ยแหละเอาสูตรนี้ไปใช้เลยโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะลองไปปรับใช้กันดู ส่วนใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ หรือใครอยาก add ไลน์มาคุยเนาะหรือโทรมาคุยก็เบอร์โทรต้อมก็ 0642209000 เนาะก็สามารถพูดคุยกันได้สอบถามปัญหาเกี่ยวกับการเกษตรกันได้เนาะใครมีปัญหาอะไรหรืออยากแชร์หรืออยากแนะนำติชมอะไรก็สามารถติชมกันเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าพามาดูผลเนาะหลังจากเราใช้ลูกเหม็นไล่แมลงไป โอเคโยนไปเลย เนี่ยเนาะเล่นหงจวนสือเราซะแล้ว ต้นตั้งหลายตัง มากินของเราได้ไง โอเคสัก2 สัปดาห์หรือ1 สัปดาห์เนาะเดี๋ยวต้องพากลับมาดูผลอีกทีวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ